โปรแกรม BIOPEPTide โปรแกรมฟิลเลอร์ โปรแกรม botulinum toxin โปรแกรมที่ครบจบอยู่ได้เป็นปี 3 ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ครอบคลุมทุกอย่างของปัญหาเรา และที่สำคัญเวลาทำด้วยกันเนี่ยเขาจะอยู่ได้ยาวนาน อย่างเช่นเคสนี้นะครับ เป็นเคสที่คนไข้เนี่ยนะครับอยู่ที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็จะบินกลับมาเนี่ยปี 2 ปีทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางเราก็จะเลือกเป็นโปรแกรม 3 ตัวนี้นะครับ combo นี้ร่วมกันนะครับ ซึ่งจะตอบโจทย์ทุกๆ เรื่องราวปัญหาของผิวเราเลยนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยเป็นโปรแกรม BIOPEPTide เนี่ยซึ่งเขาเนี่ยจะช่วย drain น้ำเหลืองดีท็อกซ์น้ำเหลืองบริเวณใบหน้าทำให้ผิวดีขึ้นยกกระชับขึ้นตัวนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งเรื่องยกกระชับทั้งเรื่องผื่นผิวผดรูขุมขนนะครับ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ อันที่ 2 เป็นโปรแกรม botulinum toxin นะครับ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าจะเก็บพวกริ้วรอยนะครับใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะช่วยลิฟต์หน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามา boost ผลทำให้เห็นผลยาวนานขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเกิน 30-40 เนี่ยริ้วรอยใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเราก็จะตบท้ายด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการทำที่บริเวณร่องแก้มนะครับ มุมปากนิดหน่อย หน้าแก้มนิดหน่อย ตรงนี้เนี่ยก็จะ boost ผลให้อยู่ยาวนานขึ้นไปอีกนะครับ เวลาเราทำ3ตัวรวมกันเนี่ยปี 2 ปีได้แน่นอนเลยครับ